สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับ Channel Tarot ho99 นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปในเรื่องการงานการเงินสุขภาพแล้วก็ความรักของชาวธาตุลมประจำเดือนพฤศจิกายน 2566 ชาวธาตุลมก็ได้แก่ผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมถุนตุลกุมนะคะ เราจะมาดูกันค่ะว่าในช่วงเดือนพฤศจิกายนการงานการเงินสุขภาพแล้วก็ความรักของคุณเป็นยังไงกันบ้าง ต้องบอกก่อนทุกครั้งนะคะว่าการทำนายนี้เนี่ยคือการทำนายโดยทั่วไป คือการทำนายโดยรวม เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกๆคนเสมอไปก็ได้นะคะ มันอาจจะตรงแค่กับกลุ่มบุคคลกลุ่มหนึ่งเท่านั้นนะคะ แล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยมีวิจารณญาณในการรับชมนะเอาละค่ะเรามาเริ่มดูให้กับชาวธาตุลมลัคนาราศีเมถุนตุลกุมกันค่ะ ว่าในเรื่องหน้าที่การงานในช่วงเดือนพฤศจิกายนเป็นยังไงกันบ้าง ไพ่ใบแรกนะคะขึ้นมาเป็นไพ่ Five of Wands Six of Wands ถ้าคุณเป็นหัวหน้าคนอื่นในช่วงนี้ก็จะเหนื่อยหน่อยนะคะ เพราะว่าจะมีปัญหาเรื่องของการขัดแย้งกับกลุ่มคนจำนวนมาก กับลูกน้อง กับเพื่อนร่วมงาน กับเพื่อนร่วมทีมนะคะ แต่ถ้าหากว่าคุณเป็นแค่พนักงานบริษัทตัวเล็กๆเนี่ยยังมีข้อดีอยู่บ้าง ก็คือตรงที่ว่าในช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี่ยไพ่ Six of Wands เกิดขึ้น นั่นหมายถึงคุณสามารถร้องขอความเห็นอกเห็นใจจากเจ้านายได้ เจ้านายค่อนข้างเอ็นดูค่ะ ถึงแม้ว่าลับหลังเราเนี่ย เราอาจจะถูกเพื่อนร่วมงานนินทาอยู่บ้าง แต่ว่าได้เจ้านายดีนะคะ ได้เจ้านายเป็นแบ็คให้กับคุณในช่วงนี้นะคะ แล้วก็ในช่วงนี้เนี่ยเรามองว่าทุกอย่างต้องใจเย็นนะในเรื่องหน้าที่การงาน เพราะว่ามันดูจะมีความล่าช้ามากกว่าที่ผ่านมาสำหรับใครทำงานเป็นทีมเนี่ยเรามองว่างานค่อนข้างช้าค่ะ ส่งต่องานค่อนข้างช้า มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของระยะเวลาในการทำงาน ส่วนถ้าหากว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ดำเนินการเองหรือเป็นกิจการของตัวเองเนี่ยในช่วงนี้วุ่นวายหน่อยค่ะ เพราะว่าเป็นจุดสนใจเป็นที่สนใจ โดยเฉพาะร้านอาหารหรืองานที่ให้ เกี่ยวกับเรื่องของการบริการเนี่ยในช่วงเดือนพฤศจิกายนสำหรับชาวธาตุลมคนที่เป็น งานเป็นอาชีพของตัวเอง คุณจะเป็นจุดสนใจ มันจะเหมือนมีสปอตไลท์ส่องเข้าถึงคุณทำให้คุณเนี่ยเป็นที่ยอมรับในกลุ่มสังคม แล้วก็มีโอกาสที่จะมีชื่อเสียงผ่านทางโลกโซเชียลได้ด้วยนะคะ แต่ว่าเป็นการที่ว่ามีชื่อเสียงผ่านโดยที่ไม่ได้ดังเพราะตัวเอง แต่ดังเพราะว่ามีคนอื่นมารีวิว หรือว่ามีคนอื่นมาสนับสนุนนะคะ เพราะว่าไพ่ The Hierophant เนี่ยก็คือที่ผ่านมาเนี่ยชาวธาตุลมเนี่ยอาจจะมีการมูมีการขอพรด้วยทำให้การงานเนี่ยอาจจะเพิ่งเริ่มมาดีในช่วงนี้ แต่ว่ามันต้องมีคนกลาง โดยเฉพาะคนที่กำลังจะเปิดบริษัทใหม่ๆทำคนเดียวไม่ไหวค่ะ อาจจะต้องทำ 2-3 คนขึ้นไปนะคะ ส่วนคนที่เป็นพนักงานประจำเรามองว่าถ้าคุณเป็น คนที่มีตำแหน่งหน่อยค่อนข้างวุ่นวายหน่อยในช่วงนี้ค่ะเพราะจะมีการขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานแต่ถ้าหากว่าเป็นบุคคลเล็กๆเป็นคนตัวเล็กๆภายในองค์กรเรามองว่าก็ยังมีการขัดแย้ง ในการทำงานในการเข้าสังคมแต่ว่าเจ้านายเอ็นดู คราวนี้เรามาดูต่อในเรื่องการเงินนะคะให้กับชาวธาตุลม การเงินของชาวธาตุลมไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่ Knight of Wands The Wheel of Fortune Queen of Cups Four of Cups แล้วก็ไพ่ Nine of Pentacles การเงินเพิ่งมาดีขึ้นเมื่อเดือน 9 ที่ผ่านมานี้เองแต่ว่าคำว่าดีขึ้นไม่ได้หมายความว่าดีแล้วไพ่9เหรียญเนี่ยดีขึ้นในแง่ของการที่ว่าถ้าเป็นหนี้เป็นสินช่วงที่ผ่านมาจะเริ่มปลดได้ละแล้วก็จะรู้สึกว่าดีขึ้นในเรื่องของการที่ว่า เริ่มใช้จ่ายเงินได้ตามใจตัวเองมากขึ้นถึงแม้ว่าจะไม่สามารถที่จะ ฟูฟ่าหรูหราได้เนี่ยก็รู้สึกว่าสามารถที่จะมีเงินเก็บเงินกินอาหารดีๆได้มากขึ้นและก็คือไม่เครียดเท่าที่ผ่านมาไม่กระเบียดกระเสียนเท่าที่ผ่านมาเพราะว่าที่ผ่านมาตั้งแต่ช่วงเดือน 5ชาวธาตุน้ำรู้สึกว่าการงานแย่บางคนหยุดชะงักหรือว่าว่างงานไปพักหนึ่งเลยในช่วงที่ผ่านมาทำให้การเงินติดขัดอยู่ช่วงหนึ่งค่ะแล้วก็ดูเหมือนเพิ่งจะมาดีขึ้นในช่วงเดือน 9 แล้วก็ดูเหมือนการเงินของชาวธาตุน้ำมีแนวโน้มที่จะพุ่งสูงขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าไม่ได้ว่าวันสองวันพุ่งดีขึ้นเลยนะมันค่อยๆไต่เต้าเป็นกราฟค่ะคราวนี้เรามาดูต่อในเรื่องของสุขภาพนะคะสำหรับชาวธาตุลม เมื่อกี้พูดผิดอันนี้คือของชาวธาตุลมนะคะ ไพ่สุขภาพขึ้นมาเป็นไพ่ Ten of Cups Eight of Wands แล้วก็ไพ่ The Moon จะเป็นโรคเกี่ยวกับเรื่องของความวิตกจริต ความเครียด ความกังวลใจ ความแพนิคนะคะ เรามองว่าไม่ได้เครียดเรื่องของตัวเองเพียงอย่างเดียวนะ คุณได้รับแรงกดดันมาจากครอบครัวด้วย แล้วก็ครอบครัวเนี่ยรู้สึกว่าจะคาดหวังกับคุณค่อนข้างเยอะ และคุณเองก็คาดหวังกับตัวเองเยอะเกินไปด้วย ทำให้รู้สึกว่ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของความเครียดสะสม แล้วก็ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของเส้นผมซะส่วนใหญ่ค่ะ คราวนี้เรามาดูสุดท้ายค่ะในเรื่องความรักของชาวธาตุลม สำหรับคนโสดนะคะ ชาวธาตุลมในเดือนพฤศจิกายนมีโอกาสได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆค่ะ แต่ว่ามันไม่ใช่การเริ่มต้นงานแล้วก็ไม่ใช่การเริ่มต้นความสัมพันธ์ค่ะ แต่ว่ามันเป็นการอยากลองใช้ชีวิตแบบไลฟ์สไตล์ใหม่ๆ ที่ตัวเองยังไม่เคยทำ บางคนเนี่ยชาวธาตุลมในช่วงเดือนพฤศจิกายนที่เป็นคนโสด อาจจะเริ่มรู้สึกว่าฉันอยากออกเที่ยว ฉันอยากออกสังคม ฉันอยากไปในที่ที่ มันสร้างความสบายใจให้กับตัวเองมากขึ้นนะคะ ก็เพราะฉะนั้นเนี่ยการเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ของตัวเองไม่ทำให้ตัวเองอุดอู้อยู่แต่กับบ้านเนี่ยก็มีโอกาสได้เจอมิตรภาพใหม่ๆ แต่อย่างที่บอกไปว่าไพ่ไม้เท้าเนี่ยอะไรที่มันเป็นไม้เท้าเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องงานซะส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองว่าคุณเป็นคนที่สลัดเรื่องงานออกจากหัวไม่ได้ เพราะฉะนั้นเรามองว่าคุณจะใช้ชีวิตตามใจตัวเองมากขึ้น แล้วก็ได้เจอมิตรภาพใหม่ๆ แต่จะเน้นไปในเรื่องของการเป็นเพื่อน การเป็นเพื่อนคู่คิดที่สามารถปรึกษาเรื่องส่วนตัวและก็เรื่องงานได้นั่นเองค่ะ แต่ยังไม่ได้สละโสดนะ เพราะเท่าที่ดูแล้วก็คืออยู่คนเดียวมานาน ยังไม่ชินกับการที่จะมีใครเข้ามาแชร์ร่วมกันใช้ชีวิตนะคะ ทีนี้เรามาดูต่อให้กับคนที่มีคนคุย แล้วความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจนกันค่ะสำหรับชาวธาตุลม ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ Queen of Wands ตัวคุณเองอาจจะไปเจอคนเอาแต่ใจหรือไม่ตัวคุณเองนี่แหละก็เป็นคนเอาแต่ใจ จะมีโอกาสที่ความสัมพันธ์จะทะเลาะกันเพราะความเอาแต่ใจแล้วก็ความงี่เง่าของแต่ละฝ่ายนะคะทำให้มีโอกาสกลับมาอยู่ในสถานะโสดที่แบบไม่มีคนคุยอะค่ะ อีกครั้งหนึ่งสูงมาก ส่วนคนที่มีคู่ชีวิตที่ดีอยู่แล้ว ไม่ว่าจะแต่งงานแล้วหรือยังไม่แต่งงานนะคะสำหรับคนที่มีคู่ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ Nine of Swords เป็นคนที่ กลัว เป็นคนที่ขี้กลัว กลัวว่าคนรักจะไม่มีความสุข กลัวว่าคนรักจะไม่พึงพอใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับชาวธาตุลมที่มีคนรัก แทนที่มีคนรักแล้วจะแฮปปี้ แต่ว่าลึกๆภายในใจรู้สึกไม่สบายใจ เพราะว่าบางครั้งคุณก็รู้สึกว่าคนรักเฉยชา หรือว่าโฟกัสเรื่องงานมากกว่าที่จะโฟกัสเรา เพราะฉะนั้นตัวคุณเองอาจจะเริ่มไม่มั่นใจว่าเรายังรักกันเท่าเดิมไหม แต่เลือกที่จะไม่พูดออกไปก็คือมีความรู้สึกสงสัยในความสัมพันธ์ว่าเรายังรักกันอยู่หรือเปล่านั่นเอง แต่ความสัมพันธ์ยังไม่ได้เลิกนะ ยังคงอยู่ แต่แค่ว่าเกิดความสงสัยเกิดความเครียดทั้งๆที่ความสัมพันธ์มันก็ดีเนี่ยแหละ แต่ว่าคนรักอาจจะไปโฟกัสงานเยอะหน่อยอะค่ะ เพราะว่าเท่าที่ดูเนี่ย The Hermit กับไพ่ Nine of Swords เนี่ยคือมีความแตกต่างในเรื่องอายุด้วยในกรณีบางคู่ มันก็เลยเกิดการที่ว่าไม่กล้าที่จะพูดคุยไม่กล้าที่จะเปิดใจแล้วก็คิดไปเองนะคะ นี่คือไพ่ทั้งหมดที่ขึ้นมานะคะสำหรับชาวธาตุลมและคณาราศีเมถุนตุลกุมในเรื่องงานเงินสุขภาพแล้วก็ความรักสำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่ๆ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่อยากดูดวงส่วนตัวสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปทักทายเข้ามาสอบถามคิว หรือรายละเอียดในการดูดวงได้นะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ